ไปคุยกับท่าน นายกสินทบ อินทรัตน์ นะครับ นายกอบต ท่าข้ามนะครับหลังจาก เสร็จภารกิจนะครับ หลังจาก เสร็จ ภารกิจวิ่งเทรลท่าข้ามแล้วเนี่ยนะครับ ท่านนายก ทำอะไรต่อนะครับมีกิจกรรมอะไรต่อวางแผนงานอะไรต่อนะครับท่าข้ามมีอะไรที่น่าสนใจนะครับแต่ว่า ผมสนใจ ตลาดนะครับตลาด ตลาดตลาดนัด นะครับของอบต ท่าข้ามตลาดนัดสร้างสุขนะครับ สุขแรกของทุกเดือน ตลาดนี้น่าสนใจครับแล้วก็ท่าข้ามเนี่ยเหมาะสมมากๆถ้าหากจะปั้นตลาดนัดนี้ให้เติบโตขึ้นมาเนี่ยนะครับ ท่านนายกสินทบครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับคุณวิชาญและก็ท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ
ท่านนายกครับเมื่อคืนเนี่ยผม เดินตามหลังท่านผู้ว่าชม นิทรรศการ ชมการจัดบูธจัดซุ้มของสิบหกอำเภอของจังหวัดสงขลาเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากมีความสามัคคีพร้อมเพรียง จัดกิจกรรมกันมาหลากหลาย สิบหกอำเภอของจังหวัดสงขลาโชว์ของดีนะครับผมคิดถึงการนำไปโชว์ในกรุงเทพมหานครเพื่อโชว์เรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนนะครับผมเห็นไม่เคยเห็นพร้อมเพรียงอย่างนี้ทั้งสิบหกอำเภอเลยเนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจท่านนายกได้ไปเดินหรือไม่นะครับแต่ ถ้าไม่มีโอกาสได้ไปเดินหรือว่าติดภารกิจเนี่ยแต่ผมอยากจะบอกท่านนายกว่าสุดยอดจริงๆท้องถิ่นอำเภอของจังหวัดสงขลามาร่วมมือกันแล้วเนี่ยมัน มันก่อให้เกิดพลัง อย่างอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับเรื่องของชุมชนเมื่อคืนท่านนายกมีโอกาสได้ไปไหมครับ
เอ่อผมไป รับเกียรติบัตรในคืนวันที่เก้าวันเสาร์ที่เก้านะครับแล้วก็นำนิทรรศการจริงๆแล้วไปขายของด้วยไปขายลูกปัดโนรา อยู่ถ้าอยู่ด้านหน้าเวทีก็อยู่ทางขวานะครับหรือถ้าเข้าไปด้านหน้าก็ก็อยู่ขวามือนะครับมีเรียกว่า กลุ่มลูกปัดโนราไปออกร้าน สินค้าที่เอาไปเนี่ยไม่พอครับเพราะว่าขายขายเกลี้ยงเกือบเกือบหมดนะครับ
โอ้โห
อันนั้นเป็น
โอ้คน
เป็นงานที่ กระเป๋าลูกปัดโนรามีข้อจำกัดแล้วก็สร้อยลูกปัดโนราพวงกุญแจลูกปัดโนรา ทุกอย่างขายได้เกือบหมดครับเหลือที่อาจจะ
คน
เป็นทางเลือกของของผู้สูงอายุเนี่ยกระเป๋าผู้สูงอายุอาจจะ คนผู้สูงอายุเดินน้อยหน่อยก็เลย เหลือใบสุดท้ายอย่างนี้ครับ แล้วก็ผมมีโอกาสไปรับเกียรติบัตรรางวัลองค์กรอบต.ท่าข้ามคุณธรรม จากท่านรองผู้ว่าราชการคุณอำนวยด้วยครับเมื่อคืนคืนแรกครับคุณวิชาญครับ
โอ้ย คนมโหฬารเลยท่านนายกครับเมื่อคืนเนี่ยคนเต็มไปหมดล้นถนน ของเนี่ยขายดิบขายดีเลยนะครับท่านนายกเห็นงานแบบนี้แล้วเนี่ยท่านนายก คิดคิดอะไรคิดอย่างไรบ้างครับท่านนายกครับ
จริงๆแล้วจังหวัดสงขลาเป็นประวัติศาสตร์ที่เรียกว่า ในอนาคตที่จะเป็นเมือง เมืองมรดกโลกเนี่ยเหมาะสมมากเลยนะครับเพราะว่าเรายัง การการแลกเปลี่ยนพูดคุยเรื่องสร้างบ้านสร้างสร้างเมืองมาเป็นร้อยปีนะครับแล้วก็มาคุยให้ฟังเนี่ยเป็นเรื่องลึกซึ้งแล้วก็พี่น้องประชาชนจากสิบหกอำเภอได้เอาของไปขายแรงพลังเนี่ยคือขายของได้นะครับ สินค้าแต่ละตัวเนี่ยเป็นของที่เพื่อสุขภาพและขายของ ในสิบหกอำเภอถือว่าเป็นสุดยอดในการจัด กิจกรรมของวันสงขลาซึ่งตรงกับวันที่สิบ มีนาคมของทุกปีนะครับซึ่งผมไปร่วมทุกปีครับแต่ว่าเมื่อวานมีภารกิจ หลายเรื่องนะครับก็ไม่สามารถไปร่วมได้แต่ว่าคิดว่าวันนี้ช่วงเย็นอาจจะไปคุยอาจจะไปฟังเรื่องการกีฬาที่ที่เราจะจัดในในอนาคตด้วยครับเป็นเรื่องทึ่งมากเลยครับคุณวิชาญครับ
ครับ ท่านนายกครับในส่วนของท่าข้ามเนี่ย กิจกรรมอะไร จะเป็นหมุดหมายต่อไปหลังจากจัดเทรลท่าข้ามไปแล้วเนี่ยนะครับเดือน มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาเนี่ยท่าข้ามมีอะไรสนใจ เป็นลำดับนะครับเพราะว่าท่าข้ามอยู่ใกล้หาดใหญ่ นักท่องเที่ยวสามารถไปแวะได้มีอะไรที่จะรับท่องเที่ยวชุมชนได้บ้างครับท่านนายกสินทบครับ
ครับ เรากำลัง ประมาณต้นเดือน เมษาเนี่ยเรามีสองกิจกรรมคือโรงเรียนท้องนา ซึ่งเป็นหลักสูตรท้องถิ่นเป็นโครงการที่เราตั้งขึ้นมาเพื่อให้เด็กในสี่โรงเรียนแล้วก็เชิญโรงเรียนข้างนอกนะครับหรือนักท่องเที่ยวจากข้างนอกมาร่วมเก็บข้าวด้วยแกะนะครับเราไม่ไม่ได้กำหนดวันนะเราดูการ รวงข้าวที่พร้อมที่จะสุกแล้วก็นัด สี่โรงเรียนนะครับแล้วก็นัดโรงเรียนต่างๆที่เขาจะมาแลกเปลี่ยนเราหรือองค์การราชการนะครับที่จะมาร่วมกับเราอันนั้นก็เป็นงานที่เรากำหนดไว้ประมาณปลายเดือนนี้หรือต้นต้นเดือนเมษายนนะครับดูรวงข้าวก่อนว่าสุกเรียบร้อยวันไหนแล้วก็เราจะนัด เรื่องที่หนึ่งครับเรื่องที่สองหลาดนัดสร้างสุขวันที่ห้านะครับวันที่ห้า เมษายนเนี่ยนะครับตรงวันศุกร์เนี่ยทุกเดือน ผมพยายามที่จะเอาของของบ้านเรานะครับที่มาแลกเปลี่ยน ทุกศุกร์แรกของทุกเดือนอันนั้นเป็นอีกกิจกรรมที่เล็กแต่ว่าเป็นจิ๋วแต่ว่าเป็นรายได้เสริมเป็นรายได้หลักหลายหลายครอบครัวนะครับที่ปลูกผักแล้วก็ถัดไป เดือนเมษาเนี่ยยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับเป็นงานวัฒนธรรมเดือนห้า ลักพระเดือนห้านะครับเรามีกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ทุกปีเลยนะครับ โดยต้องขอบคุณทางอบจ.สงขลาด้วยนะครับที่ได้กรุณา สนับสนุน เพื่อให้จัดงานให้มีความก้าวหน้าไปนะครับโดยเฉพาะเรือพระจากหกวัดเนี่ยที่เราจะให้ขอความร่วมมือคือคือเป็นประเพณีที่ที่ตั้งแต่ผมไม่เกิดนะครับที่ลากพระเดือนห้าก็อบต.ท่าข้ามก็สืบสืบสานร่วมกับกรรมการสภาวัฒนธรรมผมได้ประชุมกรรมการสภาวัฒนธรรมไปแล้วยกตัวอย่างนะครับเราอนุรักษ์เพลงไทยลูกทุ่งไว้ในการประกวดในคืนแรกคือขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้าของทุกปีแล้วก็แรมหนึ่งค่ำเดือนห้าเนี่ย เป็นวันลากพระเราก็รดน้ำมีมีลากพระช่วงเช้าแล้วก็กิจกรรมทางศาสนาแล้วก็ช่วงบ่ายรดน้ำผู้สูงอายุ วันนั้นเรามีเบญจาที่แต่งที่ที่ใช้ช่างโบราณมาประดิษฐ์ประดอยนะครับเพื่อสืบทอดเบญจา ที่จะส่งน้ำพระแล้วก็ให้ผู้สูงอายุส่งน้ำพระด้วยแล้วก็รดน้ำขอพรจากพระสงฆ์นะครับแล้วก็จากผู้สูงอายุด้วยแล้วก็ช่วงเย็นของแรมหนึ่งค่ำเดือนห้าซึ่งตรงกับวันที่ยี่สิบสี่นะครับก็เราก็มีการแสดงเชิงวัฒนธรรมนะครับ โดยเฉพาะอาจจะเรื่องลูกๆโนราที่เราฝึกไว้ทั้งปีนะครับมาแสดงทุกคนเลยนะครับเราได้มีโอกาสแสดงแล้วก็แสดงความสามารถ แล้วก็ สิ่งหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เราทำต่อเนื่องคือรำวงย้อนยุค ที่ให้พี่พี่น้องจาก สิบจากแปดหมู่บ้านกับหนึ่งชุมชนคือเคหะท่าข้ามมาร่วมกันประดิษฐ์ประดอยเอาสาม คนสามวัยนะครับมา รุ่นแม่เฒ่ารุ่นแม่แล้วก็รุ่นลูกนะครับมารำวงย้อนยุคโดยวงดนตรีไหดำท่าข้ามเป็นเป็นเรียกว่าร้องเพลงสามเพลงต่อหนึ่งชุด สนุกสนานมากเลยนะครับคุณวิชาญแล้วก็การประกวดเพลงไทยลูกทุ่งเนี่ยเราสืบสานไว้ให้อยู่คู่กับชุมชนท่าข้าม แม้นเมืองรุกแต่เรายังรักษาสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไว้อยู่คู่กับชุมชนนั้นเป็นเรื่องใหญ่ของชุมชนท่าข้ามเลยครับคุณวิชาญครับ
ครับท่านนายกครับ เรื่องของ ตลาด นะครับตลาดสร้างสุขที่หน้าสำนักงานอบต.ท่าข้าม ผมว่าถ้า ประชาสัมพันธ์ให้คนหาดใหญ่ คนในเมืองซึ่งอยู่ใกล้ๆนะครับได้รู้ ผมว่า น่าจะมีคนเมืองจำนวนไม่น้อย ไปเที่ยวนะครับเพราะบรรยากาศดีมากนะครับหน้าอบตท่าข้ามตอนหัวค่ำๆเนี่ยบรรยากาศก็ดีนะครับแล้วก็ผักพื้นบ้านสินค้าชุมชนอะไรที่มาขายเนี่ยมันมันมากกว่าการขายสินค้ามันมากกว่าการ จำหน่ายแต่มันคือการแลกเปลี่ยนมันคือการเรียนรู้มันเป็นตลาดสร้างสุขอย่างแท้จริงเนี่ย ท่านนายท่านนายกลอง ประชาสัมพันธ์ให้คนเมืองหาดใหญ่ลองมีรถแห่ลองขึ้นป้ายในเมืองลองดูแบบนี้ได้ไหมครับท่านนายกครับ
อนาคตได้นะครับซึ่งผมคิดว่าการเคลื่อนหลาดสร้างสุขเนี่ยเราเคลื่อนทีละก้าวที่ว่าไม่อยากก้าวกระโดดเพราะว่าถ้าก้าวกระโดดในสินค้าไม่พอยังยกตัวอย่างเราขอความร่วมมือจากแม่ค้าที่ปลูกผักแนวอินทรีย์มาขายเนี่ยก็เกิดก็หมดทุกครั้งนะครับถ้าคนข้างนอกมาเนี่ยอาจจะไม่พอขายอันนั้นคือสิ่งที่ผมก็ต้องเตรียมตัวก่อนว่า หลายอย่างที่อาจจะไม่พอเนี่ยต้องเตรียมเตรียมคนเตรียมสินค้าที่ที่ที่เราต้องผลิตได้ก่อน แล้วก็ค่อยรุกทีหลังนะครับก็เอาเอาทุกครั้งเนี่ยเป็นประสบการณ์ เพื่อเคลื่อนเรื่องนี้นะครับเป็นหลาดสร้างสุขแล้วก็โดยเฉพาะทำผมกำลังทำวิจัยกับคณะจัดการสิ่งแวดล้อมมอเรื่องการท่องเที่ยวโดยเชิญชาวต่างประเทศที่เข้ามา วันเสาร์อาทิตย์นะครับอาจจะ เคลื่อนไปจัดเฉพาะวันเสาร์นะครับซึ่งเป็นหลาดหลาดนัดชุมชนนะครับเป็นข้อเสนอของงานวิจัยที่คณะจัดการสิ่งแวดล้อมดรประชากรคชสุขนะครับอาจารย์ทำวิจัยร่วมกับกองทุนสสอันนั้นเป็นทางออกหนึ่งนะครับที่เราจะขยับในอนาคตก็ก็เขาถือว่า คำแนะนำของคุณวิชาญแล้วก็พี่น้องประชาชนให้คำแนะนำก็แล้วก็งานวิจัยด้วยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ผมจะต้องเคลื่อนหลาดนักสร้างสุขเพื่อสร้างรายได้แล้วก็รักษาความเป็น ชุมชนของท่าข้ามไว้ครับคุณวิชาญครับ
ครับขอบคุณท่านนายกสินทบมากๆครับเข้ามาร่วมพูดคุยในวันนี้นะครับกับกิจกรรม ดีๆนะครับที่ท่าข้ามนะครับชุมชนน่าอยู่ ผู้คนน่ารักนะครับคนท่าข้ามใจดีนะครับขอบคุณท่านนายกครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ
ครับผมท่านผู้ฟังครับก็ต้องขอบคุณนะครับ ทุก ภาคส่วน ที่ร่วมกันขับเคลื่อนการเรียนรู้ไปสู่ชุมชนนะครับ